สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สองนะคะ วันนี้เราจะเรียนวิชาสังคมต่อนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องการแลกเปลี่ยนสินค้าและการบริการนะคะ ทีนี้ชั่วโมงนี้เราจะเรียนต่อนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะคะ ผู้ซื้อกับผู้ขาย นะ ผู้ซื้อก็คือเรานะคะ ผู้ขายก็คือผู้ผลิตนะคะ ทีนี้ในการผลิตสินค้าและบริการเนี่ยนะจำเป็นจะต้องมีผู้ซื้อกับผู้ขายนะคะ ผู้ซื้อก็คือผู้บริโภคคือผู้ที่ซื้อสินค้าเพื่อนำมาใช้ ให้เกิดประโยชน์นะคะ หรือสนองความต้องการของเรานะคะ ทีนี้ผู้ผลิตก็คือผู้ที่นำสินค้ามาจำหน่ายนะ มาแปรรูปให้เกิดเป็นสินค้าขึ้นมานะคะ แล้วก็นำมาตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะคะ นะ ทีนี้ต่อไปเนี้ยครูจะให้นักเรียนดูคลิปนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะคะ นะ และให้นักเรียนดูคลิปต่อไปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ยังคงเป็นเรื่องราวของสินค้าและบริการเช่นเคยครับ แต่ก่อนอื่นเราไปทบทวนเรื่องราวที่เรียนกันไปในครั้งที่แล้วกันก่อนนะครับ ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายจะต้องมีคุณธรรมประจำตนในการเป็นผู้ซื้อผู้ขายที่ดีนะครับ รู้จักพึ่งพาอาศัยกันและกัน ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน ก็จะทำให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ประเทศชาติเราก็จะพัฒนาได้อย่างมั่นคงนะครับ เอาล่ะครับ ได้เวลาที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้กันแล้ว พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆครับ น้องๆเคยเห็นการซื้อขายของกันไปแล้ว ทีนี้น้องๆคิดว่าระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนั้นมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรบ้างครับ ลองช่วยกันตอบหน่อยนะครับ น้องๆครับ การที่เราผลิตสินค้าออกมาหนึ่งชิ้น ก็จะต้องมีคนซื้อและคนขายนะครับ น้องๆก็ได้รู้จักกันแล้วว่าผู้ซื้อและผู้ขายนั้นคือใคร ทีนี้เราจะมาดูว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เช้าวันนี้คุณพ่อของพลอยเก็บผักที่สวนไปขายครับ จากนั้นก็ได้กลับมาที่บ้านแต่เช้า
คุณพ่อกลับมาแล้วเหรอคะ เหนื่อยไหมคะ เดี๋ยวหนูกับคุณแม่จะไปตลาดกันค่ะ
จะไปซื้อของเข้าบ้านเหรอแม่
จ้า ของที่บ้านหมดหลายอย่างเลย แม่ว่าจะไปซื้อมาเผื่อไว้ซะหน่อยนะ พ่อจะซื้ออะไรไหมล่ะ
ดีเลย พ่อว่าจะฝากซื้อหนังสือการเกษตรกับหนังสือพิมพ์หน่อยนะแม่ พ่อให้เงินไปด้วยเลย
จ้า เดี๋ยวแม่จะไปซื้อให้นะ ร้านเดิมใช่ไหม
ใช่จ้า
พลอย พร้อมแล้วหรือยังลูก รีบไปกันดีกว่านะ เดี๋ยวจะสาย
พร้อมแล้วค่ะคุณแม่
ในชีวิตประจำวันของเรา เราอาจจะอยู่ในฐานะที่เป็นทั้งผู้ผลิต ผู้บริโภคนะครับ อย่างเช่น ครอบครัวของพลอยปลูกผัก ครอบครัวพลอยก็จะเป็นผู้ผลิตนะครับ พ่อนำผักไปขายที่ตลาด พ่อเป็นผู้ขายครับ คุณพ่อและคุณแม่ของพลอยนำเงินที่ได้ไปซื้อของที่ตลาด คุณพ่อและคุณแม่พลอยก็จะเป็นผู้ซื้อหรือว่าผู้บริโภคนะครับ ถ้าเราอยู่ในฐานะผู้ผลิต เราจะต้องรู้จักใช้ทรัพยากรในการผลิตอย่างคุ้มค่าและมีคุณธรรมในการผลิต ไม่ขายสินค้าราคาแพงจนเกินไป ถ้าเราอยู่ในฐานะผู้บริโภค ก็ต้องรู้จักเลือกซื้อสินค้าและบริการอย่างคุ้มค่า และควรที่จะปฏิบัติด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในการที่เราจะผลิตสินค้าและบริการแต่ละอย่างนั้น ทางผู้ผลิตจะต้องคำนึงถึงผู้ซื้อเป็นอันดับแรกๆ เพราะถ้าไม่มีผู้ซื้อ ผู้ผลิตก็ไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าและบริการนั้นออกมาขายได้นะครับ ในทางกลับกัน ผู้บริโภคและผู้ซื้อนั้นก็ต้องช่วยกันอุดหนุนซื้อสินค้าและบริการจากผู้ผลิตด้วย จึงจะทำให้ผู้ผลิตอยู่ได้ครับ และจะสามารถผลิตสินค้าและบริการให้เราได้ใช้ตลอดไปนั่นเอง กลับมาแล้วเหรอแม่
จ้า นี่หนังสือของพ่อที่ฝากซื้อจ้า
คุณพ่อคะ ผักของสวนเราขายดีไหมคะ
ขายดีสิจ๊ะ เพราะพ่อไม่ได้ขายราคาแพง ที่สำคัญ พ่อก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงด้วย ฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อผักของพ่อไปก็ไม่ต้องกลัวจะได้กินผักที่มีสารพิษอยู่
จริงด้วยนะคะ เวลาที่พลอยกินผักของที่บ้านเราปลูกเอง พลอยรู้สึกดีมากเลยค่ะ แต่ถ้าผักชนิดไหนที่ต้องไปซื้อมา คุณแม่ก็จะตรวจดูที่ร้านขายนั้นตลอดเลยค่ะ ว่ามียาฆ่าแมลงปนอยู่หรือเปล่า และก็สดหรือเปล่า ถ้าร้านขายผักทุกร้านนำผักที่มีคุณภาพมาขายแบบคุณพ่อก็ดีสิคะ
จ้า เพราะพ่ออยากกินผักที่สดสดไม่มีสารพิษ พ่อก็เลยอยากให้ลูกค้าได้ผักสดสดไม่มีสารพิษมากินเหมือนกัน
น้องๆครับ ดังนั้นผู้ซื้อและผู้ขายมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน โดยการพึ่งพาอาศัยกัน รู้จักช่วยเหลือกัน ส่งผลให้มีความพอใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
น้องๆครับ มาทำกิจกรรมนี้กันครับ เป็นเรื่องราวที่เราได้เรียนกันมาแล้วทั้งนั้นเลยนะครับ ตั้งใจทำนะครับน้องๆ ก่อนที่จะซื้อสินค้า ผู้ซื้อควรจะทำอย่างไร พิจารณาสินค้าก่อนซื้อ ทดลองใช้สินค้านั้นก่อน ซื้อสินค้าโดยทันที เราควรซื้อผักผลไม้ที่ผลิตในประเทศเพราะเหตุใด ไม่ต้องจ่ายเงินให้ต่างชาติ อุดหนุนผลผลิตของเกษตรกรไทย ถูกทุกข้อ การเป็นผู้ขายที่ดีควรทำอย่างไร ไม่เอาเปรียบผู้ซื้อ ปรับตาชั่งให้เข็มเกินมาเล็กน้อย ขายสินค้าราคาแพงเมื่อของไม่พอขาย
ใครเป็นคนสำคัญที่สุดในการซื้อและขายสินค้า
ผู้ซื้อ ผู้ขาย ผู้ซื้อและผู้ขาย
ได้เวลามาเฉลยกิจกรรมกันแล้วนะครับน้องๆ ข้อหนึ่ง ก่อนที่จะซื้อสินค้า ผู้ซื้อควรจะทำอย่างไร คำตอบคือ พิจารณาสินค้าก่อนซื้อครับ ก่อนที่จะซื้อสินค้า ผู้ซื้อควรพิจารณาสินค้าก่อนซื้อ เพื่อให้ได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพนะครับ
ข้อที่สอง เราควรซื้อผักผลไม้ที่ผลิตในประเทศเพราะเหตุใด คำตอบคือ ถูกทุกข้อ เพราะไม่ต้องจ่ายเงินให้ต่างชาติ และเป็นการอุดหนุนผลผลิตของเกษตรกรไทยค่ะ
ข้อสาม การเป็นผู้ขายที่ดีควรทำอย่างไร คำตอบคือ ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค เพราะจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยกันและกันนะครับ ถ้าเราเอาเปรียบผู้บริโภค ต่อไปผู้บริโภคก็จะไม่ซื้อสินค้าของเรา ทำให้เราไม่สามารถขายสินค้าได้ครับ
ข้อที่สี่ ใครเป็นคนสำคัญที่สุดในการซื้อและขายสินค้า คำตอบคือ ผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ เพราะในการซื้อขายสินค้าจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยนะคะ ถ้าขาดใครคนใดคนหนึ่งไปค่ะ
ผู้ซื้อและผู้ขายจะต้องมีคุณธรรมในการเป็นผู้ซื้อผู้ขายที่ดี รู้จักพึ่งพาอาศัยกัน ไม่เอาเปรียบกัน ถ้าทุกฝ่ายทำได้ก็จะทำให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว